กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมก็อยู่ผมนะ One Punch Man World นะก็ไม่ต้องแปลกใจนะหน้าจอมันเป็นอย่างนี้ <laughs> นอก player นะไม่ใช่ LD player นะมันก็ล้วนๆนี้แหละแต่ผมก็ขออนุญาตไม่ได้อัดใน PC นะก็จะมาบอกแค่ tier list นะครับผมว่าปัจจุบันแล้วตู้ทัศภกิจและอีกหลายตัวนะฮะที่กำลังจะเข้ามาแล้วก็เข้ามาแล้วเนาะก็ มันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างเยอะมากเลยนะครับผม บางคนถามเมทัลไนท์ไปถึงไหนแล้วปู่เป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยแม่งขยับขึ้นลงแบบอย่างเห็นได้ชัดเลยนะฮะอันนี้ผมไม่ได้จัด tier เองนะ ฝรั่งจัดแล้วผมก็เอามาให้ บอกข่าวสารต่อนะเผื่อบางคนไม่รู้ว่าตัวไหนดีบ้างอะไรเงี้ยเนาะ ก็ก่อนจะไปดูนะใครมองหาร้านเติมเกมสดปลอดภัยแนะนำร้าน Top Up เติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอ Top Up นะมีทุกเกมไม่ท่านเลือกเติมไม่ว่าจะเกมอะไรสตอร์ไทยหมดมีเลยนะฮะ นี่ไลน์แอดเฟซบุ๊กเว็บไซต์นะไปดูได้เลยว่าร้านรับเติมเกมอะไรบ้างปัจจุบันนะสำหรับแพ็คนี้นะสำคัญมากหลายๆคนเติมแล้วว่าถูกมากเลยนะกระแสนิยมมากไลน์แอดเฟซบุ๊กเว็บไซต์ตามนี้เลยครับปรึกษาแอดมินก่อนนะว่าจะเติมแบบ ID หรือว่าจะเติมแบบ อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเนาะว่าถ้าเติม ID พาร์ทมันมีแบบว่าเข้าไปเติมกับเข้าไปเติมกับ ใส่รหัสไปด้วยอย่างเงี้ยเนาะ ก็ปรึกษาแอดมินได้ครับแอดมินใจดีมากนะครับยังไงก็ รับบริการทุกท่านอยู่แล้วนะฮะก็ปรึกษาก่อนแล้วกันเนาะจะเติมแบบ wallet จะเติมแบบยังไงก็ปรึกษาแอดมินก่อนนะฮะก็เติมเกมเติมถูกต้องโอ Top Up นะฮะ มา เดี๋ยวขอแถมก่อนนะฮะสองสิ่งที่ทุกวันไม่ควรพลาดเลยนะฮะ อันนี้เรารู้อยู่แล้วใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่ตรงนี้ ตรงเนี้ย น้องบางคนลืมนะเหมือนผมก็ลืมทุกวันแหละนะฮะนอกจากฟาร์มตรงนี้แล้วนะฮะสองสิ่งที่ไม่ควรพลาดก็คือ เอานี้ก่อนนะฮะ โทรศัพท์แล้วก็ น่าจะเป็น กระดานฮีโร่ต้องทำบ่อยๆด้วยนะครับผมสำคัญ อย่าลืมนะแล้วก็ อีกอันนึงคือส่งประจำการนี่ไม่ควรพลาดเลย เด็ดขาดต้องรับทุกวันนะหนึ่งวัน ทำอะไรบ้างครบแล้วแต่ต้องขาดสองสิ่งนี้ห้ามขาดนะ นี่ด้วยนะครับ คำขอทีมตรงนี้เลยนะ ได้ของเยอะเพราะมันจะมีตั๋วอยู่ วันละ3ใบนะ ไปขอแจมกับเขาได้นะเห็นไหมคูณ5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 ประมาณนี้เลยครับ ตรงไหนว่างแจมก่อน เฮียเต็มแล้ว เอ้าเต็มเลยจังวะ แสดงว่าเราไม่มีเลขห้องเนาะ ถึงแม้เราก็สร้างทีมเองก็ได้นะฮะ อย่าลืมนะอันนี้สำคัญสร้างแล้วก็รอคนเข้าได้เนาะประมาณนั้นก็มาดู tier list ก่อนแล้วกันนะสำหรับ tier list เนาะ อันนี้ครับผม บอกเลยว่าโคตรตรงนะเดี๋ยวขยายตรงนี้ก่อนแล้วกัน ตอนนี้ตู้ทัตสึบุกิมาแล้วนะฮะก็ผมก็ลองใช้ skill ดูแล้วมันก็เป็นไปตามที่คาดนะฝรั่งเขาให้เป็นอยู่ tier ระดับ SS เลยเพราะว่า มันมีเก็บ stat นะฮะแล้วก็มีระเบิดพลังด้วยกดจุ่มชาร์จปุ๊บไปลองเล่นดูได้ครับ ในโหมดลองเล่นนะเดี๋ยวผมบอกว่าเล่นตรงไหนแล้วก็ ปู่ครับผมดีใจมากที่ปู่ขึ้นมาระดับ tier S ได้เพราะว่า มันเก่งจริงนะ มีของใส่ให้มันนี่คือแบบผมก็ แข็งมากเหมือนกันนะเพราะว่าเก็บ stat ตี stat skill 2อ่ะสี่ครั้งอ่ะคนแรงมากในตัวนี้ ส่วนนี้ก็เหมือนเดิมนะส่วนซอมบี้แมนก็ยังตามคาดครับ SS เหมือนเดิมนะ โซนิคคือ โหแรงมากผมลองเล่นแล้ว ในโหมดที่หาเจตจำนงนะซื้อมาลองเล่น มันเก็บ stat ปุ๊บมันตีแรงมากครับทำ damage บอสดีมากแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือพูริอยู่อย่างเงี้ยโอเคแล้วเพราะว่า มันส่วนโต้กลับแรงพอสมควรแต่ที่แปลกใจคือ ผมเพิ่งเปิดได้มา <laughs> คู่กับไอ้ซอมบี้แมนนะคือวางแพแมนชุดนอนลงมาฮะร่วงลงมาเพราะว่า skill มันเร็วจริงอะไรแรงก็แรงจริงนะ แต่มันก็เนาะ แต่ผมแปลกใจตรงเนี่ยไอ้ตัว S ตัวที่3นะฝรั่งเขาให้ไอ้สเน็กมา ซึ่งผมไอดีนั่นมันซ้ำเยอะมาก ส่วนฟูบุกิเนี่ย ตัว น้องสาวหรือพี่สาวอะ ตัวนี้ผมไม่แปลกใจหรอกครับเพราะว่าอยู่ tier S ก็ถูกต้องแล้วเนาะ แบบระดับกลางๆค่อนข้างไปแรง ไอ้สเน็กตัวนี้นะครับอยู่ tier S เลย แล้วเมทัลไนท์ที่หลายๆคนถาม นี่ฮะ ฝรั่งยืนยันให้แล้วว่าแม่งใช้ได้จริงตอนแรกผมก็นึกว่าระดับ A ป่าวะกลางๆไม่ใช่แล้วนะฮะ อยู่นี่เลยนะเมทัลไนท์ ก็ต้องลองโหลดก็ต้องลองเล่นโหมดไอ้นี่ครับ ในร้านเกมไอ้โหมดเจตจำนงอ่ะจะรู้เลยว่าถ้าได้นี่มาก็มันก็โอเคนะครับผม ส่วนตัว A เนี่ยก็ไม่แปลกใจครับตัวนี้กระบอง บางคนเอาไปใช้ในโหมด บอส หมู บอส1ด่าน1ด่าน2อะไรเงี้ย ด่าน Z ด่าน A นะไอตัวนี้แม่งหลบหลีกดีมากแล้วก็ จีนอสสองล่างนี้ก็โอเคอยู่แล้วแต่ว่าผมแปลกใจตรงที่ว่า ไอตัว A ที่ 4เนี่ยที่ผมเปิดได้โคตรเยอะแม่งมาอยู่นี่ได้ไงวะ ตามจริงไอหัวทองน่าจะขึ้นนะ แล้วก็ตัว B ก็เนี่ย ทองตกลงมาผมว่าเล่นสนุกนะตัวนี้ อาจจะเป็นบอทหรือเปล่าอะไรเงี้ยหรือเปล่า ส่วนลุงหนวด2ลุงหนวดกับไอเนี้ยไม่น่ามาหรอก B1 กับ B4 น่าสนใจมากนะครับส่วนบอลทองร่วงลงมาเลยผมไม่แน่ใจร่วงลงมาเพราะอะไรเพราะว่า AI หรือเล่นเองไม่สนุกยิงเบาหรือเปล่าไม่มีของหรือเปล่าเนี่ยบอลทองลงมาเลยฮะ ก็นี่นะครับ Tier list แล้ว ผมบอกเลยว่า Atomic ไม่ต้องบอก tier list แล้ว Atomic ก็รู้อยู่แล้วว่ายังไงก็อยู่ tier ระดับ SS แน่นอนนะ ส่วน King มี S กับ SS แล้วแต่คนจะมองนะฮะส่วนโซนิกร่างชุดนอน เอ้ยไม่ใช่ ร่างนี้นะครับผม ร่างนี้มันต้องอยู่ tier SS อยู่แล้วเนาะ ก็มาอัปเดตนะฮะเผื่อเพื่อนๆน้องๆที่ยังสงสัยในเรื่องของเมทัลไนท์ลุงเป็นยังไงนะฮะ ลุงเก่งมากนะผมมี ID นึงนะ ลุงคู่กับไอ้ปูริปูริแม่งโคตรหนาโคตรแข็งอะแล้วผมก็เล่นจีนอนอะแม่งโอ้โห burn damage โคตรดีเพราะ มันเอาอยู่อะไอ้สองตัวเนี้ยมันแทงอยู่เลยฮะลุงก็ใส่แบบ เก็บ stat ปูป้าปูป้าปูป้านะฮะโคตรแรงเลย นี่ผมวิเคราะห์แล้วแต่ว่าผมแปลกใจตรงว่าไซตามะร่างชุดนอนนี่ทำไมหล่นลงมาเลย S นะ ซอมบี้แมนก็แรงจริงครับแต่ว่า ต้องหาเจตจำนงให้ได้นะแล้วก็ รูนนะแล้วก็ แต่มันบางหน่อยนะ ไม่เหมือนปู่แม่งเตะแบบที่แตกเลยนะผม ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนี่กระจุยกระจายประมาณนี้นะ tier list เอามาแคปหน้าจอเอานะผมไม่ได้แจกลิงก์นะผมนะ เอามาแจกแล้วก็ไอ้3ตัวเนี้ย คิงเก่งอยู่นะอยู่ระดับ S Atomic ระดับ S แน่นอนเนี่ย อันนี้ก็เดี๋ยวมาอยู่แล้วประมาณนี้นะสำหรับ tier list เราจะลืมสิ่งที่ไม่ควรพลาดนะ เนี่ยเข้าตรงนี้มันไม่ให้ทีมเราก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่า เรามาสร้างเองก็ได้ครับ นี่สร้างตรงนี้บางคนสร้างไม่เป็น สร้างตรงนี้ก็ได้ง่ายๆ อย่าลืมโจมตีศัตรูแรง5ข้างล่างด้วยนะ เนี่ยเดี๋ยวสร้างเนี่ยคำขอทีมเข้าไปเลย เข้าร่วมก็ได้ไม่มีเต็มอันไหนเข้าได้เข้าให้หมดนี่เข้าได้แล้ว เดี๋ยวผมเอาตัวนี้ก่อน เปลี่ยนก่อนเปลี่ยนก่อน อย่าเอาตัวซ้ำกันนะครับผม อย่าเอาตัวซ้ำกันเด็ดขาด แล้วก็เตรียมไป ไม่มีใครมาเราก็ไปนี่มาแล้วเนี่ย อย่าไปเปิด MM อะไรนะ มันจะมีลบรอยหยาบแบบสูงสุดอย่าไปเปิดนะแสงสว่างจ้าเลยนะนี่ลุงมาแล้วลุงมาแล้ว กดเตรียมตัวได้เลย Nox Player ช่วงนี้ยังไม่เสถียรนะยังไม่ต้องโหลดมานะ โปรแกรมลองถ้าจะเล่นจริงก็เสถียรที่สุดก็จะเป็น LD Player นะมันจะเล่นได้3ครั้ง บนสุดนะ เข้ามาแล้วไม่กดไว้วีน ไม่ตามจริงหัวหน้าห้องไปเลยก็ได้3คนก็ผ่านนะ โอเค อย่าลืมเลยฮะอันนี้1วันทำอะไรก็คือทำทุกอย่างนั่นแหละครับ ฟาร์มในนี้พลังงานให้หมดแต่ว่าไม่แนะนำให้ซื้อพลังงานด้วยเพชรนะ เปลืองมาก50แบบแพงมากนะกว่าจะหาได้ ไอ้ตรงเนี้ยห้ามพลาดนะ โอ้ PC แม่งดีกว่าไอ้พวกนี้แม่งแหลกชิบหายเลย <laughs> จริงไม่ได้พูดเล่น ที่เขาเล่นในโปรแกรมร้องมันง่ายแคปหน้าจอง่ายแล้วก็รีง่าย เวลาผม stream ผมเล่นในคอมนะแต่ว่านี่ผมทำคลิปขออนุญาตทำตรงนี้แหละ เพราะผมยังมีอีกหลายเกมที่ต้องทำคลิปอยู่ ขี้เกียจเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะ อุ้ยเอาเวียนกรรม อันนี้ก็ไม่ยากครับเล่นให้ skill 3เนี่ย มันเต็มหลอด แล้วเราก็เปลี่ยนเป็นปืนนะยิงแรงขึ้น เล่นในโปรแกรมลองแล้วไม่เล่นเอ้ยเล่นในคอมแล้วเล่นมันเปลี่ยน แปลกๆเว้ย เอายุงตันทางแล้วเปลี่ยนกระสุนยิง ไอ้เยี่ยงเนี่ย อย่าให้ได้เจตจำนงทองมานะฮะ ผมได้แล้วนะเจตจำนง แต่เป็นทองแต่ว่าไม่ใช่ damage แม่งเสือกเป็น def ใส่ให้ลุงแม่งโคตรหนาเลยนะลุงแม่งยืนสบายนะ นี่ขนาดเราลุมกระทืบแล้วเนี่ย เพื่อนเราช่วยด้วยนะเนี่ย เดี๋ยวผมจะไม่เปลี่ยนไปขวานนะผมจะเล่นอันนี้ไปเลย กระสุนวิญญาณนี่แหละ คอย skill 2อย่างเดียว เฮ้ยโอ้โหบินมาถึงนี่เลย ยุงมันสมชื่อยุงนะมันรำคาญจริงนะ ไหนลงจอดตรงไหน ไปยัง จัดให้ เล่นแบบ G Not นะแต่ผมไม่เปลี่ยนนะ ขี้เกียจเก็บ stat ไหม เพราะมันจะตายแล้วนะฮะ แรงนะ skill 2ของซอมบี้แมนนะฮะแต่ผมก็ชอบนะไอ้ ไซตามะร่างชุดนอน ผมชอบกด skill 3มันเร็วมากเลย เบ่งพลังมันชิบหายเลย นี่ก็เล่นไป วันนี้ไม่ได้ stream เกมนี้เนี่ยมันร้อนมากตื่นสายเนี่ย ร้อนมากร้อนโคตรๆเลย จะบ้าตายเลย แล้วห้องผมแม่งโดนแดดเต็มๆเลย ผู้ใหญ่ใจดีก็ไม่ยอมให้ติดแอร์สักทีเนี่ย เงินซื้อแอร์มีแต่เงิน จ่ายค่าไฟเขาไม่ให้ติดทำไงได้คนจ่ายค่าไฟไม่ให้ติดเนาะ ตื่นสายครับมัวแต่ฟาร์มเกมแล้วก็โหเหนื่อยจัด นี่ฮะได้ของเยอะมากนะประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก็มาบอก tier list แล้วก็เทคนิคเล็กๆน้อยๆสำหรับ1วันไอ้2ช็อตนี้ห้ามลืมทำเด็ดขาดนะฮะก็ฟาร์มให้ครบ3ครั้งนะได้ของเยอะ ใช้สิทธิ์ให้เป็นประโยชน์นะน้องๆทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ